คุณผู้ชมครับในยุคสมัยที่ชาวไทยนั้นนิยมซื้อของกันแบบฝรั่งใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในร้านสะดวกซื้อก็คือ a convenience store หรือที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือ a supermarket หรือซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะครับ ที่เขาจะเรียกว่า a hypermarket แต่ฝรั่งคนนี้ไม่นิยมแบบนั้นนะครับ ฝรั่งคนนี้นิยมซื้อของแบบไทยดั้งเดิม traditional Thai style ที่ตลาดสดนั่นเองครับ ก็คือ the fresh market ดังนั้นครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยครับ ตลาดยิ่งเจริญ โอ้โห แต่จะมาซื้อของแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดนึงครับ ก็คือนี่เลยครับโอ้โหก็คือถุงผ้าครับ ซึ่งถุงผ้านะครับก็คือ a cloth bag C L O T H ก็คือ a cloth bag ถุงผ้านั่นเองใช่ไหมครับ เพราะเราจะต้องช่วยโลกนั้นรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปซื้อของที่ตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วคริสก็พร้อมแล้วครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ
ดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ วันดีดอกไม้ ขายดอกไม้สวยๆ ขายดอกไม้ถูกๆค่ะ
ดอกไม้อ่ะ
โอ้
เอ้ย
Rose Rose
โอ้ยแจ๊ค
โอ้ Rose
แจ๊ค
Rose
แจ๊ค
เฮ้ย
อะไรนะ
ผมเนี่ยหมายถึง Rose ดอกกุหลาบครับไม่ใช่
โอ้เหรอ
Rose นางเอกไททานิก
พูดจาอย่างนี้
อะไรฮะ
Do you know who I am?
แล้วป้าเป็นใครล่ะครับ
I'm big around here.
ใหญ่แถวนี้เหรอครับ
Yeah, I'm landlady.
โอ้ คุณเป็นเจ้าที่ที่นี่เหรอครับ โอ้โหทั้งนั้นนะครับ ขอถวายพวงมาลัยให้กับเจ้าที่ด้วยครับ อะไรครับ
นี่
อะไรครับ
ฉันเป็นเจ้าของที่ค่ะไม่ใช่เจ้าที่ไม่ต้องเอาดอกไม้มาไหว้ฉันแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ ผมก็ล้อเล่นนะครับป้าครับ
แหม
ก็คือ the landlady ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ landlady เจ้าของที่ ถ้าเป็นผู้ชายคือ
ฮะ
landlord นั่นเองครับผม
landlord เดี๋ยววันนี้ป้าจะพาทัวร์
โอ้ จะพาผมทัวร์ทั่วตลาดเลยเหรอครับ
ให้ดูซิว่าที่นี่มีอะไรบ้างไม่แพ้กับที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ
โอ้ย ดีมากเลยครับ เนี่ยป้าครับ ขายดอกไม้นะครับเราต้องรู้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเป็นช่อดอกไม้เนี่ย
อืม
ชาวไทยชอบเรียก
ค่ะ
bouquet ต้องออกเสียงว่า
ค่ะ
bouquet นะครับป้าโอเคไหม
ค่ะ โอเค
โอเค bouquet ใช่ไหม bouquet โอเคใช่ไหมครับ
โอเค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 ค่ะ
ถ้าเป็นดอกไม้เป็นกำก็เรียกว่า a bunch ก็ได้นะฮะ a bunch of flowers ใช่ไหมครับ
โอ้อาบันช
ไม่ทราบว่าเอ่อป้า do you have um do you have a lotus
โลตัส
lotus
โอ้ยฝรั่งอุตส่าห์ชื่นชมว่าให้เกียรติมาที่
อะไรครับ ทำไมล่ะครับ
Fresh Market
อ๋อ ตลาดสด
จะไปที่มาซูเปอร์มาร์เก็ตที่โลตัสทำไมอะฮะ
โถป้าผมไม่ได้ถามถึงร้านค้า ผมถามถึงดอกบัวครับ
คะ ดอกบัวโอ้
โอ้โห ป้าครับ
ย
ป้าครับ ป้าต้องเข้าใจนิดนึงครับว่าขายของในยุคนี้ก็ต้องรู้จักภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ
โอ้ยฮะ
ไม่งั้นสมมติป้าเป็นคนขายดอกไม้เนี่ยฝรั่งมาถามว่า do you have lotus ป้าส่งเข้าไป lotus เนี่ยอดขายดอกไม้เลยครับป้า
ที่พูดก็พูดค่ะสิบคนวันนี้มันไปโลตัสหมดแล้วค่ะ
โอ้มีหน้า ป้าฮะ
เนี่ย หมดยังเหลือเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อยังเหลือเต็มเลยครับ หลายกรัมมากเลยนะครับ
เฮ้ยมานี่ฮะมานี่ <laughs> ฝรั่งมานี่ฮะนี่ฮะ
อ๋อ
นี่ฮะไทยพุทธ
อ๋อ ไทยฟุต
อะไรนะฮะ
ไทยฟุต
ไทยฟุต
จ้า
โอ้ป้าจะพาผมมาซื้อเท้าไทยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะผลไม้ไทยอะค่ะ
อะไรฮะ โอ้โหอย่างนี้ต้องออกเสียงควบกล้ำควบกล้ำให้มันชัดๆหน่อยนะครับ
พูดกล้ำ
Thai fruits
ว่าไงฮะ Thai fruit
เออ ถ้าออกเสียงว่า Thai foot เนี่ยมันแปลว่าเท้าไทยแล้วล่ะครับอ่า
อ๋อ เท้าไทยเหรอ
Thai fruit ครับผม
ขอโทษค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างครับวันนี้ภูมิใจเสนอ
นี่ผลไม้ไทยมีนี่ค่ะแอปเปิ
โอ้โห
ล
แอปเปิลไทยจังเลยอะครับป้า
อ่ะไม่ใช่เหรอ
แหมแอปเปิลมันเป็นผลไม้ที่ก็มีกันทั่วโลกครับแหมป้าครับมีแอปเปิลแล้วแล้วก็มี
ฮะ
pineapple ไปแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วไม่ทราบว่าเขามี custard apple ไหมครับ custard apple
คาสตาร์ดไม่มีอ่ะ
อ๋อเหรอครับเอ่อป้าครับผมไม่ได้หมายถึงขนมคัสตาร์ดครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
คือคือคือน้อยหน่าครับ
น้อยหน่าเหรอ
น้อยหน่าภาษาอังกฤษเรียกว่า custard apple ครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ มีไหมครับ ช่วงนี้มีเป็นฤดูน้อยหน่าแล้วครับ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอครับ so custard apple is not in season not in season ก็คือไม่ใช่ฤดูกาลของมันตอนนี้
ใช่นี่นี่ภูมิใจเสนอฮะมานี่ค่ะนี่ค่ะ
อะไรครับ อ่า
ฝรั่ง
ครับผม โอ้โห
นี่ watermelon
ว้าว โอ้
Look at my watermelon Look at watermelon ดื่ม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 
ดูมดูม ดูมดูม ดูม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  อ่า
โอ้โหป้าครับป้าครับ
Look at my watermelon
ป้าใจเย็นครับป้า ผมว่าป้าวางก่อนดีกว่าไหมครับป้า
ทำไมฮะ
วางก่อนเลยดีกว่าครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าของอย่างป้าเนี่ยนะครับ
อ่ะ
คงจะไม่ใช่ watermelon แล้วล่ะครับ
แล้วมันคืออะไรฮะ
<laughs> อย่างป้านะครับ ต้องนู่นแล้วล่ะครับ
อะไรฮะ
ย้อยเป็นมะละกอแล้วครับ
พูดอะไรไม่โกรธไอ้พูดอย่างนี้โกรธแน่ๆมาฉันเหรอนี่เลย
โอ้ ไอ้ป้าป้ายาป้าป้ายา
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกย่าฉันรู้ว่าปาปายาคือนี่มะละกออ่ะ
อะไรครับ โอ้โหรู้ครับว่า papaya คือมะละกอครับ แต่ผมบอกป้าป้าอย่าอย่าตีผมเลยครับ ผมขอโทษครับ ผมล้อเล่นครับอืม
แล้วตกลงจะซื้อไหมเนี่ย
เอ่อผลไม้เหรอครับ
เฮ้ย
ผลไม้ก็ยังยังไม่ไม่ยังไม่ซื้อดีกว่าครับ
โอ้ยเดินครึ่งตลาดนี่ไม่ซื้ออีกเหรอ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่าครับป้า
เฮ้ย ไป
ป้าครับป้าครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
Kitchen
โอ้ย kitchen
Kitchen
kitchen บ้านป้าสิครับ
ทำไมฮะ
kitchen มันแปลว่าครัว อันนี้มันต้องเป็นไก่คือ
อ๋อ
chicken
Chicken
เออเข้าใจไหมครับ chicken ก็คือไก่นั่นเองนะฮะ
อ๋อ ฮะ
โอเค
โอ้โอ้โอ้ฝรั่งฮะ
โอเคครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรครับฝรั่งฮะ
อ๋อ นี่แหละครับน่องไก่เขาเรียกว่า drumstick ครับ
จะบ้าเหรอฝรั่งไม่ใช่ไม้กลองนะฮะน่องอ่ะ
อะไรฮะ อ๋อไม่ใช่ครับป้าคือมันเป็นเป็นเหมือนเหมือนไม้กลองครับ คือถ้าเราตีนะครับ
ฮะ
ปุ้ง ปุ้ง ตุ้ง
อ๋อ
ตุ้งก็เลยเรียกว่าเป็นเป็น drumstick เป็นไม้กลองไงล่ะฮะ
อ๋อแล้วนี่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 ฮะ
สะโพกเหรอครับ
ค่ะ
สะโพกนี่ก็คือ thigh ครับผม T H I G H ก็คือ
อ๋อ
chicken thigh
ใช่
ไม่ใช่ thigh นะฮะ
อ๋อ
thigh
ใช่โอ้โหตายแล้ว
thigh โอ้นะฮะ thigh แต่ป้าครับ
ใช่ฮะ
ดูมาทั้งร้านขายไก่แล้วนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาจะไม่มีอกอะครับ อกไปไหนอะครับ
ออกอยู่นี่ฮะ
ไหนครับไหนครับ
นี่ฮะ
เฮ้ยโอ้โหป้าครับ เดี๋ยวถ้าผมจะซื้อมะละกอผมไปซื้อร้านผลไม้ก็ได้ครับ
เฮ้ยจะบ้า
คืออกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นอกไก่เนี่ยนะครับ ก็คือ B R E A S T breast นะครับ
ค่ะ
จะเป็นอกไก่หรือจะเป็นอกของผู้หญิงเนี่ยนะครับก็คือเป็น
ค่ะ
breast เหมือนกันนั่นเองครับ breast ใช่ไหมครับ
breast เหมือนกันนะฮะโอ้
ไม่ใช่ bread ขนมปังนะแต่เขาเรียกว่า breast นั่นเองครับ
ค่ะ
อกไก่นะฮะ
อ่ะค่ะ
ครับผม
สรุปจะซื้อไหมคะ
ผมว่ายังยังดีกว่าครับไม่ซื้อดีกว่าครับ
ไปดีกว่าครับ
นี่ฝรั่ง
อะไรครับ
โอ้ยป้าก็แก่แล้วจะลากสังขารป้าไปไหน
ครับ ทำไมครับ
ตกลงจะซื้อไหมเนี่ย
เอ่อโอ้โหป้าครับเราเพิ่งดูกันไม่กี่ร้านเองนะครับป้าผมยังดูไม่หมดเลยครับยังไม่รู้จะซื้ออะไรเลยครับ
เลโลละร้อยสองโลสามร้อยห้าโลหกร้อยเจ็ดโลแปดร้อยโอ้ยจะขายไม่ดีแถมฟรีเลยค่ะ โอ้โห
ขแมนฝรั่งขแมน
โอ้ยป้าเขาจะพาไปเขมรเหรอครับเขามีแต่ come on ครับผม come on อ๋อใช่ครับ
คอมอนโอ้ พอดูมา
แล้วนี่นี่ร้านไหนครับเนี่ย
โอ้ย pig shop ห้า
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ pig shop คือ pig นี่มันคือหมูทั้งตัวใช่ไหมครับแต่ถ้าเนื้อหมูเขาเรียกว่า
ห้า
pork เอาง่ายๆนะครับก็คือพวกแม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายพวกเนื้อสดต่างๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า
ตอบ ห้า
a butcher นั่นเองครับ a butcher B U T C H E R butcher
อ๋อ ผู้เฉอ
ก็คือคนที่จะมาหั่นหมูนั่นเองสับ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 หมูนั่นเองใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับเขาเรียก
โอ้ยโอ้ ย อ่ะ
butcher อ่าร้านขายหมู
จ้าฮะและ
pork butcher shop
จะซื้ออะไรดีนะคะ
อ๋อแล้วมีอะไรบ้างล่ะครับ
นี่นี่นี่มีจูให้ดูด้วยค่ะ
โชว์อะไรล่ะครับ
ดูนะฮะ
โอเคครับ
รักนั่นคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี
<laughs>
รักนั่นคืออะไร
โอ้ย
จะถามอยู่พอดีเลยอ่ะ
อ๋อจะถามอะไรครับ
แล้วตับนั่นคืออะไร
ก็คือ liver
แล้วคำว่าไตละเออ
ก็คือ kidney ไส้ intestine
ว้าย
อยู่ในท้องของคุณ
ว้าวว้าวว้าว
แล้วไอ้หมูสามชั้นมันก็เรียก belly เว้ยโอ้สอนด้วยเพลงเลยนะครับป้า
เออ เฮ้ย
คือเราต้องรู้นิดนึงครับว่าหมูเนี่ยมันก็คือ pork ใช่ไหมครับผม pork ก็คือเนื้อหมูใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นหมูสามชั้นเนี่ยก็คือ pork belly ครับ
โอ้ฮะ เทเล่
เพราะมันมาจากพุงของหมูครับ ส่วนคำว่าตับเนี่ยก็คือ liver ไตนะครับคำว่าไตหรือเซี่ยงจี้เนี่ยก็คือ kidney ครับ
ฮะ อ๋อค่ะ
ไส้ก็ intestine นั่นเองส่วนซี่โครงหมูเนี่ยครับ
เหรอฮะ
pork ribs
อ๋อพ่อรีบ
pork rib
โอ้ยพ่อหนุ่มหาจะรีบไปไหนอะฮะ
ครับ อ๋อไม่ไม่ได้รีบไปไหนครับ คือคือ rib ก็คือแปลว่าซี่โครงครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เออพี่ซื้อเหรอฮะ
อ๋อหมูเลยครับอืม ไม่ซื้อดีกว่าครับ
ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อหมูเลยตับไตไส้พุงไม่ซื้อเลยครับครับ
เอาไม่ซื้อเหรอ
เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปดีกว่าครับ
เออไปไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ครับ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 
เนี่ย ร้านผักค่ะร้านผัก vegetable
โอ้โห vegetable ป้าครับ
ค่ะ
ถูกครับป้า นี่คือโต๊ะคือ table ใช่ไหมครับ
table
แต่ไม่ได้ออกเสียง
อ่ะ
vegetable
อ่ะฮะ
ป้าครับ ป้าเคยดูรายการ
อ่ะ
Chris Delivery ไหมครับ
โอ้ยดูทุกครั้งเลยค่ะ
ช่องห้า คืนวันศุกร์ครับ
ใช่ค่ะดูทุกครั้งเลยค่ะ
คือเขาสอนคำว่า vegetable เนี่ยนะครับสามพยางค์ vegetable เนี่ยมาประมาณ เก้า รอบ จนคนเริ่มด่าครับว่าไม่มีอะไรจะสอนนั่นแหละครับป้าโอ้โห
อ๋อ โอ้ย ดีค่ะสอนซ้ำๆมาดีค่ะ
ครับ ทำไมล่ะครับ
นี่ขนาดสอนซ้ำจะป้ายังจำไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องสอนซ้ำๆจะได้จำๆใช่ไหมครับอ่าได้ครับงั้นเรามาสอนเรื่องผักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ต้นหอมเนี่ยเขาเรียกว่า spring onion
ฝรั่งนะ
ครับ
ร้อนตับจะแตกอย่างเงี้ยมันต้อง summer แล้วค่ะ
โอ้ย มันไม่เกี่ยวกับสปริงที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลิครับ คือคำว่า spring มันแปลว่ามันคือมันงอกพืชออกมาจากเนี่ยฮะมันพุดออกมาจากดินไงเห็นไหมฮะ
โอ้ โอ
so spring onion
้ นี่ฝรั่งฝรั่ง
ครับครับ
This is a lemon
โอ้ no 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 this is not a lemon ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ lemon
อ้าว What is it?
Oh, this is a lime.
ก็อะไรล่ะ
Oh, a lime.
ก็นั่นแหละอะไรพูดมาเลยไม่ต้องให้ทายได้ไหมฮะ
This is a lime, L I M E. This is a lime ก็แปลว่ามะนาวเขียวนั่นเองคือมันไม่ใช่
ฮะ
lemon lemon หรือ lemon นะครับ lemon คือมะนาวเหลือง แต่ lime คือมะนาวเขียว
โอ้ยฝรั่งเนี่ยฟักทอง
อะไรครับผม อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นออกออกออกอากาศครับโอ้
จริงๆฟักทองจริงๆอ่ะ
อะ รู้ครับผม แต่ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ pumpkin ครับ pumpkin
โอ้ pumpkin
มันเหมือนปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันอันนี้ก็คือ pumpkin นั่นเองครับ
pumpkin
แล้วป้าเห็นนี่ไหม
อะไรอะ
นี่ครับ bamboo shoot
อุ้ย
ฮะ
อย่ายิงเลยนะคะช่วงนี้ก็หลบกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ยิงอย่างนั้น
อะไร
bamboo shoot คือหน่อไม้อะครับ
อ่าค่ะ
และนี่คือกระเพรานะครับกระเพราคือ
ค่ะ
basil หรือ basil ก็ได้ครับผม
อ๋อ basil อ๋อ
นะฮะแล้วถ้าเป็นโหระพาเขาเรียกว่า sweet basil เหมือนกันครับ sweet basil
sweet basil
ใช่ครับ โอ้ เยอะมากเลยครับแหมผักเต็มไปหมดเลยครับป้า
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยแล้วตกลงตกลงจะซื้อไหมฮะเนี่ย
ผักเหรอครับ ผักเหรอฮะ ไม่ซื้อครับ ครับ ก็ยังไม่ซื้อครับ ยังไม่รู้จะซื้ออะไรครับป้า
เอาเหรอ
ครับครับ
ไม่ชอบผักไปดูเนื้อสัตว์ไหมฮะ
อ๋อไปดูอาหารทะเลดีกว่าครับป้า
เอาอาหารทะเลเหรอ
ครับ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 
เอาแล้วไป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 
ครับครับ
โอ้ป้าครับ กระเป๋าครับกระเป๋า
ปลาเก๋า
อ๋อปลาเก๋าเหรอครับ
เฮ้ยฝรั่งนี่ octopus
octopus โอ้โห
ใช่
octopus อันนั้นเสียงตดเหรอครับ octopus เนี่ยครับอะไรครับป้า
ไม่ แค่นี่ไงปลาหมึกไงฮะ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปลาหมึก octopus
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะตอนสมัยตอนเรียนเด็กๆตอนเนี้ยเขาครูสอนว่า
ทำไมล่ะครับ ทำไมครับ
octopus คือปลาหมึกไง
โอ้แต่นั่นมันคือปลาหมึกยักษ์ครับปลาหมึกยักษ์นะครับแต่คือที่จริงแล้วบ้านเราไม่ค่อยได้กินปลาหมึกยักษ์บ้านเรากินปลาหมึกเล็ก
อ๋อ
ๆ แบบนี้นะครับคือปลาหมึกเล็กๆเขาเรียกว่า
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ
squid ครับ squid
squid
ป้าครับป้าชอบกินหอยไหม
ชอบมากเลย
ชอบมากใช่ไหมครับ
ชอบมาก
นี่ครับป้าหอยหนึ่งนะครับที่หลายคนนั้นยังไม่รู้จักนะครับ ก็คือหอยนี่นั่นเองครับ
หอยอะไรฮะ
หอยแมลงภู่เห็นไหมฮะ
หรออ๋อ
หอยแมลงภู่ผมว่านะครับ ดูป้าเป็นสตรีแบบนี้นะครับ ป้าต้องชอบผู้ชายมีกล้ามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายมีกล้ามคือ muscles
muscle
muscle คือกล้ามเนื้อไง
กล้ามเนื้อ muscle
กล้ามใหญ่ใช่ไหมครับ muscles แต่หอยแมงภู่ก็คือ
muscle
mussel เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เอ
หอยแมงภู่ muscle
อ ใช่ครับ mussel ใช่ไหมครับ mussels ส่วน
เออ
cockles cockles คือหอยที่แบบเลือดสาดนะครับจอบ
อ๋อ
เลือดสาด
อ๋อ
cockles ใช่ไหมครับ cockles
อ๋อฮะก็คือ
ส่วนมีหอยหนึ่งครับไม่รู้พวกมีหรือเปล่าครับ oyster ครับ
อะไรฮะ อะไร
oysters
โอ๊ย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 ใครทำอะไรฮะ
oyster ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มีใครเหยียบเท้าครับ oy oyster
ใครโอ๊ยโอ๊ยใครใคร
oyster หอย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 นางรมอะฮะ
หอยอ๋อหอยนางรมออย
อ่า oyster oyster โอ้โหไม่รู้จัก
oyster oyster
oyster เหรอครับเนี่ย
โอ้ยไม่รู้ฮะ
แล้วเห็นตรงนั้นมีหอยลายนะครับหอยลายก็เรียก clam ด้วยฮะ
อ๋อหอยลาย clam
clam ครับ clam ครับผมโอ้
โอ้
หอยเต็มหมดเลยครับ มีหอยมี mussels มี cockles มี oysters มี clams โอ้ผมเลือกไม่ถูกเลยครับ
โอ้ย โอ้ยเออเออเออมันนึกไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ครับผม
เออจะจะจะซื้ออะไรดีฮะ
เอ่อยังดีกว่าครับ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะซื้ออะไรครับป้าครับ
นี่
อะไรฮะ
เดินมาหมดตลาดแล้วยังไม่ซื้ออีกเหรอฮะ
เอาเอาทำไมทำไมล่ะครับ
เดินมาทั่วตลาดเดินมากับเธอน่องโตอย่างนี้ยังไม่ซื้ออีกเหรอฮะ
ป้าป้าป้าครับผมขอขอโทษจริงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษมันจะหายไหมฮะเนี่ย
เอาครับครับแต่แต่ผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริงครับป้า
ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไร
เออ
ฉันซื้อเองค่ะ เอามาเลยค่ะสองสามโลค่ะหยิบมาเลยค่ะโอ้โหค่ะ เอามาสี่ห้าโลเลยค่ะ